ค่ะเพราะเห็นว่ากระบวนการคัดเลือกนั้นไม่โปร่งใส กรรมการคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกทช.หนึ่งในผู้สมัครเข้ารับการสรรหาเป็นกรรมการกสทช.สาขาเศรษฐศาสตร์ เตรียมยื่นฟ้องศาลปกครองขอให้มีคำสั่งระงับการสรรหารอบแรก เฉพาะเศรษฐศาสตร์รวม 4 คน เนื่องจากกระบวนการคัดเลือกใหม่ไม่โปร่งใส หลังจากนายอรรถชัยบุรกรรมโกวิทซึ่งได้รับการคัดเลือกถูกตัดสิทธิ์ ทั้งนี้เห็นว่ากรรมการสรรหาควรพิจารณาเลื่อนลำดับ ผู้ที่ได้คะแนนรองลงไปขึ้นมา แทนการลงคะแนนคัดเลือกใหม่ เนื่องจากกฎหมายระบุให้การลงคะแนนใหม่ เฉพาะกรณีคะแนนผู้สมัครเท่ากัน แต่ของตนเองคะแนนอยู่ในลำดับที่ 5 จึงน่าจะมีสิทธิ์ได้รับการคัดเลือก
ชัดเจนมันก็มีหลายแนวทางนะครับ อาจจะขอให้พิจารณาใหม่ อาจจะขอให้ท่านยกเลิกหรืออาจจะขอให้ท่านปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ ตามกฎหมาย แต่ผมเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าคนที่จะต้องเข้าไปเป็นกรรมการเนี่ยอาจจะต้องมีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์ ผมก็มั่นใจว่าผมมีผลงาน ผมมีประสบการณ์ เมื่อเปรียบเทียบกับท่านอื่นนะคงไม่ คงอาจจะ ไม่น้อยหน้าว่างั้นแล้วกันนะครับ
สำหรับปัญหาการสรรหากสทช.ในสาขาเศรษฐศาสตร์ เกิดขึ้นจากนายอรรถชัยบุรกรรมโกวิทได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการบริษัทอสมท เมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งขัดกับพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่การประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง กิจการโทรคมนาคม 2553 ที่ระบุคุณสมบัติของกสทช.ต้องไม่เป็นหรือเคยเป็นกรรมการผู้จัดการผู้บริหารในบริษัทหรือนิติบุคคลที่ประกอบธุรกิจด้านกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ หรือกิจการโทรคมนาคม ที่ประชุมจึงมีมติให้คัดเลือกใหม่ด้วยวิธีการลงคะแนน ปรากฏว่านายยุทธชัยประวิทย์เป็นผู้ที่มีคะแนนสูงสุด กรมปศุสัตว์ยืนยันค่ะว่าผลผลิตไข่